เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันทีมตราด เอฟ ซี จะเปิดสนามในการเล่นฟุตบอลอาชีพระดับดิวิชั่นหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นกับทีมขอนแก่น เอฟ ซี ซึ่งทั้งสตาฟโค้ชและกรรมการสโมสรได้ดำเนินการฝึกซ้อมและคัดเลือกนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนามอย่างครบครัน ซึ่งนายวิเชียร ทรัพย์เจริญ ประธานที่ปรึกษากล่าวกับทีมตราดทีวีถึงความพร้อมของทีมดังนี้
ครับผมเรียนว่า สำหรับผมนั้นก็ ขอนแก่นผมไม่เคยเห็น ได้แต่ดูในในที่เขาเล่นมาแล้วก็ผมก็ ส่วนมากจากประสบการณ์ที่ผมมีอยู่ก็พยายามดู ว่าเขามีเปลี่ยน ตัวไหนบ้างก็ได้ทราบว่าเขามีหน้า คู่ที่เร็วแล้วก็มีความคล่องตัว แต่อายุก็จะมากนิดนึงแสดงว่าประสบการณ์ดีนะฮะ เราก็คิดว่าเรามีหลังหนุ่มแล้วก็ บอกวิธีการไปแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าตัวเราเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าถ้ากลางเราดี หลังเราก็แน่นขึ้น เพราะวัดกันที่หน้านะครับข้างหน้าเราก็ผมก็คิดว่าช่วงนี้นะครับก็มีหลายคนที่มีความมั่นใจ พวกที่กระหายที่อยากจะทำความสุขให้กับคนตราด อย่างทอสนี่ ผมว่าเขาดีมากปีนี้ ผมสังเกตจาก รถเขาไม่เคยออกจากห้อง เขานอนพักผ่อนเต็มที่ กลางโคโบนี่ มั่นใจนะครับเขาเก็บตัวแล้วก็ เขาตั้งใจ ผมเรียนว่าเป็นเป็นการเล่นนอกบ้านในแมตช์แรก เราต้องยอมรับว่าเราไปบ้านเขาเราเสียเปรียบ แต่ด้วยการรวมใจผมก็บอกทางสตาฟว่า ตอนนี้ท่านที่เอามาดูอยู่นี่ตัวก็ใช้ได้นะครับ อยู่ที่ตัวท่านที่จะทำให้เขาเกิดการรวมใจว่า ตราดจะมีความสุข ถ้าแมตช์แรกเขาเขาไม่แพ้นะครับถ้าชนะเขายิ่งจะมีความสุขมาก เพราะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเล่นในบ้านเยอะนะครับ ก็เชื่อว่าพลัง ผมเชื่อว่าคนที่จะมาชนะตราดที่บ้านนั้นก็ต้องหนักใจถึงจะเป็นทีมดีอย่างไรผมเชื่อว่าด้วยแรงเชียร์ นะครับนักฟุตบอลจะรวมใจกัน ตอนนี้ก็พยายามก็คิดว่าไม่ ไม่ไปนอนที่ขอนแก่นนะครับในวันที่ไปนี่ก็จะนอนที่ วังวังน้ำเขียว นะครับแล้วก็ฟิตซ้อมที่นั่นแล้วก็จากวังน้ำเขียวเดินทางก็สองชั่วโมงก็ถึงขอนแก่นก็คิดว่าถึงขอนแก่นก่อนก่อนเที่ยงก็จะพักผ่อนแล้วก็ลงเล่นเลย นะครับแล้วถึงเย็นถึงจะให้นอนแล้วก็กลับตอนเช้า ผมเองก็คิดว่าเป็นคนที่อยู่ขอนแก่นมาถึงเกือบห้าปีกว่ารู้จักขอนแก่นดีนะครับก็จะไป ก็เรียนว่าถ้าถามมั่นใจ สำหรับคนตราดแล้วผมคิดว่าพวกผมก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็พร้อมนะครับที่จะไปสู้ วันนี้ขึ้นไปศาลากลางท่านรองเสือก็ ล้อผมเล่นว่าพี่ เอาชัยชนะมาฝากตราดผมก็บอกเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าแรงเชียร์แรงใจ ชาวตราดคงไม่ต้องไปหมดแล้วครับแต่ว่าส่งแรงใจ เราสู้เต็มที่ครับแล้วก็จะพยายามเอาชัยชนะกลับมาครับ
ติดตามตอนที่สองได้ในวันพรุ่งนี้กับการเปิดสนามพบกับการมาเยือนของสิงห์ท่าเรือ